สวัสดีครับ ผมเฟิร์สนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลม วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Draconia Saga นั่นเอง คอนเทนต์ในคลิปนี้นะครับ นั่นก็คือแนวทางการเล่นอาชีพคาวาเลียคลาส3ต่อจาก Knight คลาส2นะครับ เนื้อหาสำคัญที่ผมจะพูดหลักๆ มีสายอาวุธ การจัดสกิล Preset PVE PVP คู่หูพ็อกลี่ ค่า status ชุดเซต และดาไคนั่นเองนะครับ ใกล้เข้ามาแล้วนะครับสำหรับเกม Draconia Saga ที่จะเปิดจริง 17 กรกฎาคมนี้ เพื่อนๆอย่าลืมลงทะเบียนล่วงหน้ารับของรางวัลสุดพิเศษกันด้วยนะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ เพื่อนๆจิ้มลิงก์ลงทะเบียนล่วงหน้าได้เลยนะครับ เอาละครับ ต่อไปผมจะมาพูดเรื่องสายอาวุธที่ผมเลือกกันบ้างนะครับ สำหรับสายอาวุธที่ผมเลือกนะครับ นั่นคือสายบาดแผลนั่นเองนะครับ หรือว่าสายมังกรศึกนะครับสำหรับ option นะครับเขาบอกว่าหลังจากอัญเชิญมังกรศึกนะครับ จะได้ damage ของสกิลเพิ่มขึ้น 5% นาน 10 วินะครับ ถ้าเกิดอัปเกรดขั้นต่อไปนะครับ ผมจะได้ damage ที่สร้างต่อเป้าหมาย 4 ตัวขึ้นไปนะครับ ก็จะเพิ่ม 5% นาน 10 วินาทีนั่นเอง ในส่วนต่อไปนะครับจะเป็นชุดเซตที่ผมเลือกใช้นะครับ และผมจะมาบอกด้วยว่าผมเน้นค่า status อะไรบ้างนะครับ สำหรับอาวุธนะครับผมเลือกเป็นเซตสีส้มนะครับ ซึ่งค่า status ที่ผมแนะนำนะครับ ก็จะมีโจมตีกายภาพ ความถนัดทั้งหมด strength แล้วก็ cri นั่นเองนะครับ ส่วนเซตส้มนะครับ ใส่เพียง 2 ชิ้นนะครับ จะได้ damage กายภาพนะครับ แล้วก็ตัวสกิลเบาดังสายลมนะครับ จะบวกเลเวลเพิ่มอีกหนึ่งนั่นเอง ซึ่งผมจะใส่คู่กับแหวนนะครับ ในส่วนของเสื้อนะครับ ผมจะเลือกเป็นเซตดาบคู่นะครับ ค่า status ที่ผมแนะนำนะครับก็คือ HP Vis damage กายภาพ แล้วก็ความถนัดทั้งหมดนั่นเองนะครับ เมื่อใส่ 2 เซตนะครับ พุ่งจู่โจมดุเดือด damage จะเพิ่มเลเวลบวก1นะครับ ถ้าใส่ 3 เซตเนี่ย จะได้ damage กายภาพ แล้วก็สกิลหอกเสริมพลังบวก1เลเวลนะครับ ในส่วนของกางเกงครับ ผมก็เลือกเป็นเซตดาบคู่เหมือนเดิมนะครับ ค่า status ที่ผมแนะนำจะเป็น cri damage Vis ความถนัดทั้งหมด แล้วก็ strength นะครับ เมื่อใส่ 2 เซตนะครับ สกิลพุ่งจู่โจมดุเดือดนะครับ damage บวก1เลเวลนะครับ ถ้าใส่ 3 ชิ้นเนี่ยจะได้ damage กายภาพนะครับ ส่วนกางเกงนะครับ ผมเลือกเป็นเซตหัวใจนะครับ ค่า status ที่ผมแนะนำนะครับก็จะเป็น Vis Strength damage กายภาพ ความถนัดทั้งหมดนะครับ ถ้าใส่ 2 ชิ้นนะครับ จะได้พุ่งจู่โจมดุเดือดนะครับ บวก1เลเวล ถ้าใส่ 3 ชิ้นนะครับ จะได้พุ่งจู่โจมดุเดือดบวก1เลเวลนะครับ แต่ว่าผมใส่เพียง 2 ชิ้นนะครับ ก็คือกางเกงกับรองเท้านะครับ อาจได้เป็น 2 เซตนะครับ ส่วนรองเท้าค่า status ที่ผมแนะนำก็คือ Vis ความถนัดทั้งหมด strength และก็ Def นะครับ ในส่วนของถุงมือครับ ผมเลือกเป็นเซตดาบคู่นะครับ ค่า status หลักที่ผมแนะนำนะครับ ก็จะมีความถนัดทั้งหมด Vis Strength อีกอันหนึงผมทำไม่ติดนะครับ แนะนำว่าเป็น damage กายภาพก็ได้นะครับ ในส่วนของแหวนนะครับ ข้างต้นที่ผมแนะนำไปนะครับ จะเล่นเป็นเซตส้มนะครับ ค่า status หลักที่ผมแนะนำจะมี cri ความถนัดทั้งหมดนะครับ อีก 2 ส่วนนะครับผมแนะนำเป็น Vis ไม่ก็ Def ก็ได้นะครับ ในส่วนของค่า status หลักนะครับ ผมจะเน้นไปที่ Strength นะครับรองลงมาคือ Vis รองลงมาคือ Resistance นะครับ ท้ายที่สุดคือ Int นะครับ คือเราไม่ได้ใช้นะ แต่มันก็มีติดมาบ้างนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ ผมจะมาพูดถึงดาไคกันบ้างนะครับ ซึ่งดาไคที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็น EX ทั้งหมดแล้วนะครับ อย่างดาไค EX อันแรกนะครับ ก็คือ Condulex ราคานะครับ ซึ่งดาไคตัวนี้นะครับจะบวก ATK ทุกประเภทนั่นเองนะครับ แล้วก็ค่า stat พื้นฐานเนี่ยจะได้เบรกกายภาพแล้วก็ HP นั่นเอง ส่วนค่า stat เพิ่มเติมนะครับ นี่ option ผมทำไว้ค่อนข้างสวยนะ มีความถนัดทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะได้เป็นโบนัส critical นะครับ เป็นส่วนใหญ่เลยนะครับ ดาไคอันที่2นะครับก็คือลูบิคอนโกโมลานะครับสำหรับเลเวลสายใยนะครับจะได้เป็น cri บวก 360 นั่นเอง ส่วนค่า stat เพิ่มเติมนะครับ มีขนาดทั้งหมดแล้วก็มี cri HP ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโบนัส critical นั่นเองนะครับ EX ชิ้นที่3นะครับก็คือโกเวนไอแซนะครับ เป็นสายกายภาพนะครับ ตรงสายเลย ค่า stat พื้นฐานเนี่ยจะได้เป็น Vis กับ Strength นะครับ ส่วนเลเวลสายยานะครับจะได้เป็นค่า Strength เพิ่มเติมนะครับ อันนี้เนี่ยต้องจากปาร์ตี้เต้นรำอีก1ครั้งครับ ผมจะได้ Strength เพิ่มเติมด้วย ส่วนค่า stat เพิ่มเติมที่ผมทำไว้นะครับ ก็จะมี Strength Vis HP นะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นโบนัส critical นะครับ EX ชิ้นที่ 4 นะครับ นั่นก็คือ Pale Scale Stella นะครับ ค่าพลังหลักที่เราจะได้นะครับ ก็คือพลังกระหน่ำยิงนะครับ ค่า stat พื้นฐานนะครับจะได้เป็น cri กับ damage กายภาพ ส่วนเลเวลสายยานะครับจะได้เป็นค่า cri นะครับ ส่วนค่า stat เพิ่มเติมที่ผมทำไว้นะครับ ก็จะมีขนาดทั้งหมดนะครับ damage กายภาพ cri แล้วก็จะมีตัวคูณ critical นะครับ ต่อไป EX ชิ้นที่ 5 นะครับ นั่นคือ Constella Mod นะครับ ค่าหลักที่เราจะได้ครับก็คือ ATK ทุกประเภทนะครับ ส่วนค่า stat พื้นฐานนะครับ ก็จะได้ damage กายภาพนะครับ แล้วก็ Resistance นั่นเอง ส่วนเลเวลสายยานะครับจะเป็น cri เหมือนเดิมนะครับ stat เพิ่มเติมที่ผมทำไว้ก็จะมี Strength นะครับขนาดทั้งหมดแล้วก็โบนัส critical นั่นเอง ส่วนอาไคตัวที่ 2 3 4 5 ก็จะเป็น EX ทั้งหมดเลยนะครับ จะมีบางตัวที่คล้ายๆกันนะครับ ผมไม่ขอพูดทั้งหมดแล้วกัน ผมจะขอพูดแค่หน้าแรกแล้วกันนะครับ แล้วก็สรุปเลยนาไคที่ผมใส่ทั้งหมดนะครับ จะไม่มีบวก damage เวทเลยนะครับ ต่อไปนะครับผมจะมาพูดในส่วนของพ็อกลี่ที่ผมเลือกใช้นะครับพ็อกลี่ตัวไหนที่ผมใช้นะครับก็คือมังกรแดงนะครับ เป็น tier สีทองนะครับ เหตุผลที่ผมเลือกใช้มังกรแดงนะครับ มาดูตรง skill สายใยนะครับ เขาบอกว่าถ้ามังกรแดงตายนะครับ มังกรแดงเนี่ยจะมอบโล่สะท้อน damage ให้กับตัวละครเรานั่นเองนะครับ ซึ่งสะท้อน damage เนี้ยจะเท่ากับ 30% ของ ATK ตัวละครเรานั่นเองนะครับ นานถึง 30 วินาทีเลย ซึ่งมันก็เหมาะมากๆครับกับอาชีพหอกโล่เนาะ เพราะว่ามันสามารถเปลี่ยนเป็นสายแทงได้ด้วยนะครับ พ็อกลี่ตัวที่2นะครับที่ผมเลือกใช้นะครับก็คือโดเซอร์อ่ะมาดู skill สายใยกัน สำหรับ skill สายใยของโดเซอร์นะครับมีประโยชน์มากๆเขาบอกว่าทั้งปาร์ตี้จะได้รับการรักษาเป็นจำนวน 1% ของ HP ไม่สามารถเริ่มใช้ได้เกิน 1 ครั้งต่อวินาทีนะครับ เอาง่ายๆถ้าเกิดมีโดเซอร์ ก็จะสามารถเด้งเลือดได้ดีขึ้นนะครับ proxy ตัวที่3ที่ผมเลือกใช้นะครับ นั่นคือ Hellbase นะครับ สกิลสายใยของ Hellbase นะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ถ้า Hellbase ตายนะครับ จะสร้าง damage กายภาพ 100% ทุกวินาที นาน 15 วินาทีนั่นเอง ส่วน proxy สนับสนุนนะครับ จริงๆอ่ะเราใส่ตัวไหนก็ได้นะครับ ขอแค่ว่าได้ค่า status เยอะก็ใส่ไปเลยนะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะพาไปดูแนวทางการจัดสกิลนะครับ แล้วก็ preset ที่ผมเซตไว้นะครับสำหรับแนวทางการจัดสกิลนะครับ ก็จะเหมือนกับคลาส2นะครับ ก็จะมีสายโจมตีกับสายป้องกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมไม่ขออธิบายแล้วกันนะครับ เพราะว่าในคลิปคลาสที่2เนี่ยผมอธิบายไปแล้วนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของวงสกิลกันดีกว่านะครับ ซึ่งผมเนี่ยจัดไว้ 2 เซตหลักๆนะครับ เซตแรกก็คือสายโจมตีนะครับ ใช้ได้ทั้ง PVE แล้วก็ PVP นะครับ ส่วนเซตที่2นะครับจะเป็นสายป้องกันนะครับ ใช้ได้ทั้ง PVE แล้วก็ PVP นะครับสำหรับสาย PVE แล้วก็ PVP นะครับ จะต่างกันแค่อัพวงใหญ่อะไรประมาณนี้ ซึ่งผมจะอธิบายแบบรวมๆไปเลยแล้วกันนะครับ มาดูที่สายโจมตีกันก่อนนะครับ ซึ่งสายนี้เนี่ยเลือดยิ่งเยอะนะครับ damage จะยิ่งแรงนะครับ ซึ่งไอ้วงใหญ่แรกนะครับ อันนี้ผมอัพตันเลยนะครับ ในส่วนของวงเล็กที่ผมเน้นนะครับอ่ะดูวงนี้ก่อน วงนี้นะครับ การโจมตีพื้นฐานเนี่ยจะเพิ่มคี 4%นะครับ แล้วก็ซ้อนทับได้สูงสุด 3 ครั้งนะครับ นาน 5 วิก็จะเน้น damage crit ไปเลยนะครับ ส่วนวงเล็กที่ผมเน้นนะครับ อันต่อไปจะเป็นเพิ่ม damage กายภาพนะครับ และข้ามมาตรงนี้ครับ ก็จะเพิ่มในส่วนของ HP ก็จะสอดคล้องกับลูกใหญ่อันแรกครับ ยิ่งเลือดเยอะ ยิ่งตีแรงนั่นเอง ถัดมาที่วงใหญ่นะครับ ขวาล่างนะ ผมจะเน้นที่สกิลกระบวนท่าพายุหมุนนะครับ พอเราอัพแล้วเนี่ย damage แต่ละครั้งนะครับ จะเพิ่ม ATK ขึ้น 2% เป็นเวลา 5 วินะครับ แล้วก็ stack ได้สูงสุด 5 ครั้งนั่นเอง ถัดมาข้างล่างวงเล็กครับ ผมก็จะเน้นอัพ damage กายภาพนะครับ แล้วก็มาที่วงใหญ่วงนี้นะครับ จะได้ critical แต่ละครั้งเพิ่มขึ้น damage กายภาพ 5% นะครับ นาน 5 วิ แล้วก็ถัดมาที่วงกลมอันใหญ่ตรงนี้ครับ วงนี้นะครับจะได้ damage แรงขึ้นตามค่าพลังป้องกันนั่นเองนะครับ ส่วนวงสุดท้ายนะครับ เมื่อเราใช้ ultimate นะครับ จะได้โล่ 7% ของ Max HP นาน 10 วินาทีนั่นเอง ต่อไปนะครับ มาดูสายป้องกันกันบ้างนะครับ วงแรกก็เหมือนเดิมนะครับ อัพเต็มไปเลยนะครับ เลือดยิ่งเยอะ damage ยิ่งแรงขึ้นนะครับ ส่วนวงแรกที่เราเน้นเลยนะครับ ก็คือค่า Resistance นะครับ ค่า Resistance ในเกมนี้เนี่ยจะได้ในส่วนของการคีนั่นเอง วงเล็กอันต่อไปที่เราเน้นนะครับ ก็คือ damage กายภาพนะครับ แล้วก็มาทางฝั่งซ้ายครับ รอบนี้มาวงนี้ครับ เราจะเน้นอัพค่า def นั่นเองนะครับ เอาให้สุดเลย และก็ไล่มาทางซ้ายบนนะครับ ให้เราเอาสกิลรัศมีดาราด้วยนั่นเองนะครับสำหรับสกิลนี้นะครับ เมื่อเป็นกระบวนท่าป้องกันนะครับ ถ้าเรา counter attack สำเร็จนะครับ จะเพิ่ม damage กายภาพ 5% เป็นเวลา 5 วิด้วย ถัดมานะครับ ผมก็เลือกเอาสกิลพุ่งจู่โจมดุเดือดด้วยนั่นเองนะครับ เมื่อเราใช้ท่านี้นะครับ เราจะวิ่งไว 20%ด้วยนะครับ วงต่อไปนะครับ ผมเลือกเป็นสกิลกระบวนท่าพายุหมุนด้วยนะครับ เพราะว่ากระบวนท่านี้เนี่ยมันใช้ได้ทั้งโจมตีแล้วก็ป้องกันนะครับ มาดูส่วนของป้องกัน damage แต่ละครั้งนะครับจะเพิ่ม def ขึ้น 10% เป็นเวลา 5 วินาทีนั่นเอง ถัดมาครับเอาวงล่างเหมือนเดิมนะครับ critical แต่ละครั้งนะครับจะเพิ่ม damage กายภาพขึ้น 2% นะครับ แล้วก็มาทางซ้ายครับมาเน้นลูกเล็กนะครับ เมื่อสลับเป็นกระบวนท่าป้องกันจะทำให้เกิดโล่ที่มีค่าเท่ากับ 12% ของ HP นาน 4 วิครับ แล้วก็ถัดมาที่ลูกซ้ายใหญ่ครับ กระบวนท่าป้องกันนะครับ หากบล็อกสำเร็จเนี่ยเราจะสร้าง damage กายภาพ 12% นั่นเองนะครับ และวงใหญ่วงสุดท้ายนะครับ เหมือนเดิมเลย ultimate นะครับ จะได้โล่ 7% ของ Max HP นั่นเอง ซึ่งสายนี้เนี่ยเน้นมาทางซ้ายนะครับ มันจะได้เกี่ยวกับพวกค่าพลังป้องกันนั่นเองนะครับ ในส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมา test damage นะครับ เอาเป็นสายโจมตีก่อนแล้วกันนะครับ ใช้คู่กับพ็อกลี่มังกรแดงเลยนะครับ เดี๋ยวลองตีหุ่นดูนะครับ auto แล้วก็เปิด damage ขึ้นมานะครับ ต้องบอกเลยว่ามังกรแดงนะครับ ตีโคตรแรงนะบอกเลย โอ้ตอนนี้ damage นะครับ ขึ้นไป 10 ล้านแล้ว เร็วไหม ถือว่าเร็วนะ ยังไม่ 30 วิเลยอะ แรงมากครับ บอกเลย หอกโล่ก็ไม่ธรรมดานะครับ บอกเลยถ้าของสุดนะครับ แรงมาก โอ้ DPS ไป 22M แล้วนะครับ โอ้โห คลิกขึ้นรัวๆนะครับ คลิกขึ้นเป็นแสนนะ โคตรแรง โหย มีติดโคตรคลิด้วยนะครับ แรงมากเมื่อกี้มองไม่ทันน่าจะ 500,000 หรือเปล่า โอ้ แรงจริงครับ เหลืออีกไม่กี่วินะครับ 5 วินะ 3 วินะครับ โอ้ย DPS สายโจมตีเกือบ 40M นะครับ 39.5M นะ โอ้ย ไม่ธรรมดานะครับ ต่อไปนะครับมา test damage สายป้องกันกันบ้างนะครับ น่าจะเบากว่าสายโจมตีอยู่แล้วนะครับ โชว์ DPS ขึ้นมา อันนี้ต้องกดเองนะ ต้องกดเปิดโล่เองนะครับ 1 ครั้ง DPS กำลังจะเข้า 5 ล้านนะครับ ก็ยังคงคลิบ่อยนะครับ เพราะว่าไอเทมมันค่อนข้างจะ สุดระดับหนึ่งนะครับ โอ้ นี่ไง มีโคตรคลิด้วยเมื่อกี้ โอ้ มี 600,000 ด้วยนะ มองแทบไม่ทันนะครับ โอเค ตอนแรกเราทำได้เท่าไหร่นะ 39.5 ใช่ไหม สายป้องกันจะถึง 30 ล้านหรือเปล่า มาดูกันนะครับ คือ test กับหุ่นไม้เนี่ย damage ต้องเบากว่าอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าสายป้องกันมันจะเน้นไปทางพลังป้องกันแล้วก็ counter attack นะครับ ประมาณนั้น คือมันต้องเล่นกับคนหรือว่ากับ monster นะครับ มันจะเห็นผลชัดมากๆเลย นี่แค่ test damage ให้ดูเฉยๆนะครับ ว่ามันต่างกันแค่ไหน หายไปเยอะอยู่นะ สายป้องกันได้ 25.8M นะครับ โอ้ หายไปประมาณ 10 กว่าล้านนะ ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับแนวทางการเล่นคาวาเลียนะครับคลาส3ก็หวังว่าจะเป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนๆนะครับ ตัดสินใจเลือกเล่นอาชีพได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าเราเห็นคลาส3เป็นตัวอย่างแล้วนั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าส่วนตัวผมก็ยังคงชื่นชอบหอกโล่นะครับ เพราะว่ามันสามารถเปลี่ยนเป็นสายโจมตีหรือว่าสายป้องกันก็ได้นะครับ อันนี้คือ test ให้ดูเลยว่ามีของแน่นๆระดับหนึ่งเลยนะครับ ว่าตัวหอกโล่นั้นจะทำ DPS ได้ดีไม่แพ้อาชีพอื่นหรือเปล่านะครับ ส่วนตัวมองว่ามันก็รุนแรงนะครับใช้ได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จุ๊บจ้า